สบายดีสบายดีตอนแรกเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพอกับสองไข่ Channel คือเก่าเนาะ อยากมืดฝนพี่น้องเลย
ปิดกล้องไปเสื้อ
คอยเมื่อบานกับพ้าวแล่นออกมาฝนตก ไปเส้นหนาวพาอย่างอยู่หานเวียดเนาะ มา มาคังมาปกเขา
เราจะไปอาบน้ำเลยวะ
ยัน ฝนตกฟ้าแล่นออกมายามฝนตกแห้ง มันออกมาเพราะว่าแดดออกพี่น้องเอ้ย ก็มืดอยู่ได้ล่ะเบิ่งทรงคือสิตกมือแรงฝน แล่นออกมานำจนบ่อยากทัน ฝนตกห้ำฝนตก ห้ำเป็นบ่บะหมอนเขาอะ
ทำได้เด้อ
ห้ำน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็บ่ได้เปียกดอก
คนบ่แห้ง
ฝนบ่ได้แห้งแต่มืดแห้งแห้งคิดว่ามันสิตกแห้งพี่น้อง มันออกมาเพราะว่าแดดออก ขับรถก็ฟ้าวฟ้าวฟ้าวแล่นออกมา สิมา สิให้พี่น้องเบิ่งกองเขา อันนี้ก็เป็นกองเขาเฮาเนาะ กองเขาที่เฮาหาบขึ้นมาแต่ถงหน้านะคะเอาขึ้นมาไว้อยู่นี่ เอาผ้ายางปกไว้พี่น้อง ปกกับบ่หุ้มซ้ำ
ยางขาด
ผ้ายางก็ขาดขาด ผ้ายางก็ขาดพี่น้องปกเฮาบ่หุ้ม
ยังก็
อันเดผ้ายางเฮาอัน ไปเซ็นมาใหม่เนาะ อันนี้แม่นผ้ายางเฮาไป เซ็นอยู่หานเวียด ยังบ่มีเงินไปจ่ายเพิ่น แล้วเกี่ยวข้าวพุ่นแหล้ว สิได้จ่ายก็ดิ
แม่นเจ้าจะเป็นทางผ่าน แต่เจ้ายังเป็นตำนานก้าวขานปิ้ง
แล้วเกี่ยวข้าวพุ่นแหล้วจะสิได้จ่าย จ่ายค่าผ้ายางแล้วเกี่ยวข้าว
สาวที่งาม
พอดอกนะยังบ่หลายดอก ตัวมันสุกยังหาให้
มอบให้ผู้สาวเซโน
แล้วก็ยังชุมนี้ชุมนี้ยังสี่ให้ มืดอยู่พี่น้องน่ะมืดฝนน่ะ
เหมือนบ่ได้ไปเซ
แบบนี้แหละจังยานฝนตกห้ามเขานะ
ขอบใจเด้อนางที่แม่แอวบางให้เบอร์
ตกห้ามตอนยังพันได้เกี่ยวยังพอว่าได้พี่น้อง อันนี้ตกห้ามตอนเกี่ยวแล้วขนขึ้นมาแล้วสิได้ขนออกตากอีกก็บ่ง่ายเนาะ
วันใด ที่อายนั้นกินปิ้ง
ตกห้ามตอนยังพันได้เกี่ยวยังว่ากับบ่พาวเกี่ยวนะ มืดฝนอยู่หากแต่ว่าแดด แดดก็ยานตกมือแรงอยู่แดด
อายแน่แม่สาวหน้านน เมตตาอายแน่จักคน
เพิ่นข่าวว่าผล
ซอยน้องเด
ฟังข่าวว่าฝนสิตกวันที่ ที่ห้าที่หกบ่บ่หมอน เพิ่นผู้พังข่าวนะเพิ่นเว้าชูพังเหรอเพิ่นเล่าชูพัง มื้อนี้วันที่วันที่สี่ อืม ถ้ามันบ่ฮอดก็ดีคือกันค่ะมันบ่ตกกะ เพราะว่าข้าวเฮายังอยู่
เพื่อใดต้องกิน
อยู่ไร่นาพู้นพี่น้องน่ะ
ถ้าบ่ได้กินปิ้งไก่
มองเฮาเกี่ยวเกี่ยวแล้วนี่ก็
โน ขอบใจเด้อนางที่แม่แอวบางให้เบอร์โทรย้อนอยากเป็นเคยเซโน จึงขอเบอร์โทรหน้ามน วัน
นี่ก็ตัวเฮาเกี่ยวแล้วเฮาเกี่ยวมื้อเช้านี่เนาะนี่
กินปิ้งไก่
ได้สามไร่
แต่หน้าสา
เช้านี้เกี่ยวสองคนกับบ่าวหมอนได้สองไร่ ตอนแรกบ่าวหมอนมัดข้าวเขาเกี่ยวคนเดียวได้ไร่หนึ่ง
สงสารอายแน่แม่สาวหน้านนเมตตาอายแน่
ตัวมันสุกก็ย่างอีก
อยาก
สอง
นนซอย
ยังอีกห้าไร่พี่น้อง
นา
มื้อฮื้ออีกสองมื้อพุ่นแหละสิแล้วเนาะ แล้วข้าวสุก แล้วข้าวตัวสุก แล่นออกมาบ่าวหมอนแล้วก็เอาผ้ายางคาดนี่ปกเราอะ แล้วว่าสิโทรบอกให้ คอยซื้อผ้ายางมาพัด บ่มีโทรศัพท์พอดีคอยไปดาวเอาซะ บ่มีเงินเนาะ อืมบ่าวหมอนแล้วก็ถางปอกปอกแป๊กแป๊กแถวเที่ยง เอายาละบ่
คนอยู่ก็รอพื้นเด้เขาโมหก
ดามผาหักบ่ เออเก็บแน่ถุงยางกะ ถุงยางกับน้ำก้อนพี่น้อง เกี่ยวข้าวฮ้อนแดด ฮ้อนแดดแห้ง ซื้อน้ำก้อนมามือละสามถุงสามถุงพอดีกุ้มมือหนึ่งเนาะ กินสองคน อืมเราหมดแล้วเก็บแล้วสิจูด เราหักก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวมานี่บ่บ่หมอน ขึ้นมาตอนฝนตกมันบ่
เออ โอ้ยก่อนนั้นน่ะเขาเติบขึ้นมา
เออ จะเอาขึ้นมาแล้วบ่กระติกฮะ
อืม
หึ
มันจะที่อาบ
ย่างเลาะเบิ่งอัน
นะ
เข้า
ครับ
หน้าให้นี่ก่อนพี่น้อง
มันจะที่อาบลง
มัน ชุกซำใดแหละ มันสิพอเกี่ยวแล้วบ่นี่ ให้หน้าให้นี่ยาวยาวพี่น้องนี่ ให้หน้าทางหลังเขานี่ ประมาณสามอยู่สองให้อยู่แล้วคันเฮ็ดสองให้กันได้ใหญ่อยู่เนาะ
ใช่
ให้นี่เลย
เงา
ย่างเลาะเบิ่งก่อน ลุงใส่เรานอนนาบ่
กินอะแดง
มันได้เห็นอยู่ได้แล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
อาบลืมเลย
สิล้มเลย เวลาจะไปตักด้วยน้ำมา
อืม
บ่าหมอนไปใส่เบ็ดกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่มือเดียวคือแห้งอะไรได้ ได้แต่มือทำอิฐ มือสองมือสามมามือสองอะได้ ได้ปลาสองโต มือที่สามไปใส่เบ็ดกกแห้งบ่ได้พ่อโต
เมื่อเมื่อทวิต เมื่อทวิตได้ลายอยู่เนาะ
มือที่เบ็ดได้หลายอยู่มือทำอิฐนะคือ บ่ได้พัดโอ้ย ย่างน้ำหลังบ่าหมอนไปเบิ่งข้าวให้นี่ก่อน นี่ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ให้หน้าสามให้ก็มีแต่ให้ใหญ่ๆ
เงาไม่ใหญ่
ใหญ่อยู่ได้ จะสิไปอย่างอะนะ
เอาเขาเบิ่งมันงามอยู่ งามอยู่นะ
มื้อนี้ก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแต่เว้น อยู่พี่น้องอะ กลางเว้นมันร้อนแดด ตะเว้นตอบ อืมตะเว้นส่องแท้นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวลูกมันไซ งามได้ข้าวเรา เถียงแล้ว จะว่าแล้วเมื่อนอนบ้านแล้วบ่จ๊ะ นี่ก็ข้าวหน้าเฮาที่เกี่ยวแล้วเนาะ คนแล้วล่ะ อ่ะเจ้านั่งให้ยังนะ คอยว่าไข่กว่า เจ้านั้นอันบ่มียาเนาะ
ใครเลยเนาะเทิงก็งามอยู่นะ
อือ
เสมอ
เกี่ยวคือสิสำบายเนาะ
สามไห้จำหนึ่ง จำ หกไห้เนาะประมาณจำหกไห้บ่แล้วความยาว
คอยว่าเกี่ยวคอยว่าได้อยู่มือละให้อหลี ยาวยาวพี่น้องคันเกี่ยวก็สิได้อยู่มือละให้ ไม่ใช่ให้เบิ่งความยาว ก็ยืนอยู่พี่ผู้เถียงอยู่บ้านไก่ๆนะพี่น้อง เถียงอยู่บ้านไก่ๆ อืมเบิ่งให้ชุ่มเข้ามาเบิ่ง ว่าไก่เถียง
น้องเบิร์น้องเบิร์นี่งามอยู่นี่พอ
อ่ะมันยังชุ่มอยู่ได้นี่ ไก่เลยพี่น้อง ให้นั้นก็งามบ่ให้นี่ก็
ขอจำซิปด้วยเนี่ยเนาะ
เขาสามสิบแล้วมา
ขอจำซิปขอยังไม่เห็น บอลมันงามมันก็เป็นไม่อยู่เนาะ บอลงามมันก็ ที่มันเป็นกรอบครับ
อืมให้ได้ก็คักอยู่ได้ ไม่ได้เลาะมาจากเถื่อทาง ตั้งแต่ดำแล้ว จนมันสุก จะได้มา อันนี้ก็เป็นให้หน้าที่เฮาบ่ได้ดำเนาะ มีแต่หญ้ายุบพี่น้องหญ้ายุบหลาย
โอ้ ให้
จับกอง
ให้
ย่าง ยามสั่นเด้อ ไปย่างมือ
ไป ทานเนี่ย ให้นี่ ให้ที่ดำแล้วนี่ก่อนที่ดำกับ สภาพเป็นไม่นี่เลย หญ้ายุบหลาย ถากออกเนาะ ขุดออก ขุดออกบ่เบิดเนี่ย ถากได้แต่สามไห้ยังสองไห้ ถากหญ้ายุบ เบิ่งนะกองหญ้ายุบ
มานี่ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อบ๊ายบาย อ้าว